สวัสดีครับน้าKorn สอนเลขนะครับ วันนี้นะฮะเรากำลังอยู่กับ SAT ห้าร้อยนะครับคือ SAT ห้าร้อย ข้อนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยต่อในข้อที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ <laughs> สักข้อหนึ่ง ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะอ่ะหลังจากที่น้องๆนะครับดูคลิปก่อนหน้าไปแล้วก็คือข้อหนึ่งถึงสิบนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูข้อ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ กันนะครับ กับน้านะครับน้าKorn สอนเลขนะเจอโอเค มาเรามาลุยกันเลยนะครับ เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า j นะครับ j เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่ยกกำลังลบสองนะครับ แล้วก็ k ก็คือ สาม ส่วนด้วย สองกำลังลบหนึ่งนะครับ เขาบอก what is the value of jk ก็คือเอา j กับ k นะครับ j กับ k มาคูณกันนะฮะ j โดยที่ j ก็คือนะครับ j เนี่ยก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่กำลังลบสองนะครับ คูณอยู่กับ k k ก็คือ สาม แล้วก็ส่วนด้วย สองกำลังลบหนึ่งนะครับ ไอ้ส่วนนี้มันเป็นกำลังลบนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าเป็น a ยกกำลังลบ b นะครับ เราสามารถนะฮะตบนะครับ ตบ e กำลังลบ b ขึ้นมาข้างบนได้ ก็คือพอตบขึ้นมาปั๊บกำลังมันก็จะกลายเป็นบวกนั่นเองนะก็เลยกลายเป็นกำลัง b อย่างนี้นะครับ ในแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถทำข้อนี้ได้นะครับ ก็คือโดยที่นะครับ ก็คือ หนึ่ง อยู่ที่เดิมนะ หนึ่ง อยู่ที่เดิม หนึ่ง หนึ่ง อยู่ที่เดิมนะครับ โดยที่สี่นี่นะครับเราก็ขึ้นมากลายเป็นคูณด้วย สี่กำลังสองเฉยๆนะสองเฉยๆนะสองเฉยๆนะอ่าแล้วก็คูณกับนะครับสามเนี่ย อันนี้อยู่ที่เดิมนะครับสองก็คือขึ้นมาข้างบนกลายเป็นสองกำลังหนึ่งนะอ้าวนะทีนี้ก็คือกลายเป็นสี่กำลังสองก็เลยกลายเป็นสี่ สี่ สี่ หกส่วนคูณกับหนึ่งเนี่ยมันไม่มีค่ามันเหมือนเดิมนะฮะก็คือเป็นสิบหกนะครับ คูณอยู่กับสาม สองเป็นหกที่เหลือก็ง่ายๆกลวยๆกลวยๆก็สิบหกคูณหกอ่ะคูณกันเลยก็ได้ฮะหก หก สามสิบหกหกทดสามนะนะครับหกคูณหนึ่งได้หกทดอีกสามก็เป็นเก้าคำตอบก็คือ เก้าสิบหก นะครับ ก็คือตอบ choice D เนี่ยกระจอกไหมกระจอกอ่ะนะครับ โอเคมาดูถัดไปมาดูที่ข้อ สิบสองทวารอ่าสิบสองเขาบอกว่า if นะฮะ if ถ้าคือ a น้อยกว่าศูนย์นะ a น้อยกว่าศูนย์เราแปลความหมายก่อนเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเราไม่ได้เป็นแบบ fast speed อะไรขนาดนั้นเราค่อยๆเป็นเราค่อยๆอธิบายไปทีละนิดทีละหน่อยนะเพื่อให้น้องนะฮะได้เข้าใจนะในแต่ละจุดสมมติน้องที่ถ้าเกิดน้องเป็นแบบสไตล์แบบเอ่ออินเตอร์มาเนี่ยก็คงอ่านโจทย์คงเดียวไม่ยากเท่าไหร่กระจ่างนะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยหรือว่าเพิ่งมาทำข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องค่อยอธิบายไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับไปกันอย่างช้าๆนะฮะถ้าไปอย่างเร็วๆก็ติดต่อน้าKorn ได้นะครับสอนแบบ private เลยนะฮะโอเคนะครับอ่าเขาบอกว่าถ้า a น้อยกว่าศูนย์นะ a น้อยกว่าศูนย์ก็คือเป็นอะไรได้บ้างคือเป็นอ่าเป็นพวกจำนวนลบนะครับ เช่นลบหนึ่งนะครับลบสองลบสามแล้วก็บลาบลาบลาไปเรื่อยๆนะฮะ เขาบอกว่าอันไหนครับที่จะทำให้ มันมีค่าน้อยกว่าศูนย์ละจ้าก็คือก็คืออีข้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 อ อีข้อหนึ่งหรือข้อ i i หรือว่า i i แล้วก็ i i i เนี่ย สักข้อหนึ่งครับงั้นเราก็ติ๊งต่างครับติ๊งต่างสมมุตินะสมมุตินะจะสมมุตินะเราก็จะสมมุตินะครับสมมุติให้ a นะครับเอา a ง่ายๆนะครับตัวจำนวนจำนวนที่มันน้อยกว่าศูนย์ตัวแรกมันง่ายๆคืออะไรลบหนึ่งอ่ะอ่ะงั้นเราก็สมมุติว่าให้ a เท่ากับลบหนึ่งซะ แล้วที่เราก็เราก็ไปแทนนะครับข้อ i หนึ่งครับข้อ i หนึ่งเราแทนทีละข้อนะครับเขาบอกว่า i หนึ่งเนี่ยลบหนึ่งอันนี้ของเก่านะครับส่วน a ก็คือเป็น เราแทนให้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมก็คือเป็นลบหนึ่งยกกำลัง สามนะฮะ e กำลังลบเนี่ยนะฮะถ้ามันยกกำลังเป็นเลขคี่นะครับยังไงยังไงมันก็กลับมาที่เดิมครับก็คือกลับมาที่กำลังลบเหมือนเดิมก็คือลบเหมือนเดิมนะก็คืองั้นส่วนข้างบนเนี่ยก็คือได้เป็นลบหนึ่งนะส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นลบขอโทษข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นลบหนึ่งเหมือนเดิมส่วนข้างบนก็คือลบหนึ่งอยู่แล้ว ลบกับลบกลายเป็นบวกจ้าบวกหนึ่งนั่นเองครับก็คือหนึ่ง งั้นข้อ i น้อยกว่าศูนย์ไหม no no นั่นคืออะไรตัดทิ้งนะตัดทิ้ง อ่ะส่วนข้อสองนี่กระจุกเลยนะเขาบอกว่าเมื่อเราแทนให้ a เป็นลบหนึ่งนะครับเขาบอกว่าลบหนึ่งเนี่ย ลบหนึ่งบวกกับสิบได้อะไรอะไรจ้าโอ้ยกระจอกนะขอโทษขอไปครับ แทน a เป็นลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นลบหนึ่งบวกกับสิบก็เลยกลายเป็นเก้า อันนี้ก็บวกอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเพจนะเพจอะไรนะเพจเลยนะ เพจเลยนะ งั้นก็เหลือก็คงข้อนี้คงเป็นข้อถูกอีกเช่นเคยอ่ะก่อนจะไปทำเรามาตัด choice ก่อนใช่ไหม ตัด choice ก่อนใช่ไหมครับตัด choice เนี่ยข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไปข้อนี้นะก็ตัดทิ้งไปส่วนข้อนี้ก็คือตัดทิ้งไปงั้นสรุปเนี่ยมันแทบจะตอบได้เลยโดยที่เราไม่ไม่ต้องทำนะคือตอบข้อ สี่นะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาทำหน่อยไหมอ่าหน่อย หน่อยนึงก็ดีค่ะ อ่ะทีนี้ข้อสามก็คือว่าสองครับโดยที่ a นะครับกำลังลบหนึ่งนะฮะ a ลบหนึ่งซึ่งถ้าไปเจออย่างเงี้ยเราจากเดิมเราข้อสิบเอ็ดเนี่ยเราตบขึ้นมาข้างบนใช่ไหมทีนี้เราตบลงมาข้างล่างนะครับตบมาตบลงมาข้างล่างมันก็ก็จะกลายเป็นสองนะครับส่วนด้วย a กำลังหนึ่ง สองส่วนด้วย a กำลังหนึ่งซึ่งก็คือเหมือนกับสองส่วน a นั่นแหละนะทีนี้เมื่อกี้เราสมมุติไว้เนี่ยสมมุติแล้วครับสมมุติสมมุติว่า a เป็นลบหนึ่งก็คือแบบนี้ งั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับว่าเป็นลบสองไงตรงไหมตรงเขาบอกว่าข้อไหนได้กำลังน้อยกว่าศูนย์ข้อนี้ไง เราเราก็เลยตอบข้อสี่จ้า เป็นไงเป็นไงกระจอกไหมกระจอก โอเคไปต่อเลยนะจ๊ะ อ่ะเขาถามว่าข้อ สิบสามนะครับ thirteen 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 เอ้ย thirteen เขาถามว่า which of the following expressions is equivalent to เนี่ยก็คือสองส่วนสาม m กำลังสาม n กำลังหนึ่งส่วนสองยกกำลังทั้งหมดคือสองเนี่ย for all integer value m and n อันนี้ลูกอมมะเนี่ยไม่ใช่ขนม m and n กวนตีนจิชิมิ อ่ะเขาถามว่าอันไหนครับอันไหนเนี่ยที่มันมีค่าเท่ากับ e ที่เขาให้มาครับ e ที่เขาให้มาก็คือ e นี้นะจ๊ะ e นี้นะจ๊ะ งั้นก็ไม่ยากครับก็คือด้วยความที่เขาให้มาหลากหลายอ่ะโอ้ยงงงงจ้างงเป็นไก่ตาแตกเลยนะจ๊ะงั้นไม่ยากครับเราก็พยายามทำให้ ก็เอา e ที่เราไฮไลท์ไว้เนี่ยมาทำให้มันดูง่ายขึ้นดูให้ใกล้เคียงกับ choice A B C แล้วก็ D นะฮะ อย่างแรกครับอย่างแรกคืออะไรฮะเขียนมาใหม่ <laughs> เพราะว่าเราไฮไลท์ไปแล้วอะอ่ะครับสองส่วนสามนะครับแล้วก็ m กำลังสามนะครับแล้วก็ n ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับปิดวงเล็บยกกำลัง ยกกำลังด้วยยกกำลังด้วยยกกำลังด้วยสองนะครับสิ่งแรกที่เราที่เราต้องทำคืออะไรครับเอากำลังสองนี่กระจายไปทุกจุดเลยครับก็คือกระจายไปจุดนี้จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองแล้วก็จุดที่สามนะครับ อ่ะจุดแรกครับจุดแรกคือจุดแรกเนี่ยต้องต้องระวังนะครับระวังว่ามันสองส่วนสามนะครับมันจะถูกยกกำลังทั้งหมดนะครับเออต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ นะครับตรงนี้ส่วน m นะครับ m กำลังสามเนี่ยมันจะถูกคูณกับกำลังสองนะครับที่เรา ยกมันกระทืบมันเข้ามานะ n กำลังหนึ่งส่วนสองคือของเก่านะครับคูณด้วยกำลังอันนี้ต้องระวังนะครับมันคือคูณอยู่ข้างบนนะไม่ใช่คูณมาข้างล่างกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่เนี่ยอันนี้ต้องระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน อ่านะครับอันนี้สองส่วนสามก็คือสอง สองเป็นสี่นะ สองคูณสองเป็นสี่ สองยกกำลังสองเป็นสี่นะครับแล้วก็สามอย่าลืมนะข้างล่างด้วยนะจ๊ะไม่ใช่สี่ส่วนสามนะอันนี้ผิดมหันต์เลยนะฮะ ผิดมหันต์เลยนะฮะ ต้องสามยกกำลังสองก็คือเป็นเก้านะครับอ่ะเริ่มเห็นแล้วไหม เริ่มเห็นแล้วนะเพราะว่าข้อไหนที่เราควรตัดทิ้งครับก็คือข้อ ตัดทิ้งเลยนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่สี่ส่วนเก้าตัดทิ้งไหมตัดทิ้งมาเลยฮะตัดทิ้งมาเลยนะ ตัด ลำคาญ โอเคถัดมาครับเราเริ่มมาลุยกันต่อนะ m กำลังสามคูณกับสองก็คือ m กำลังหก เริ่มเห็นแล้วยังครับว่าข้อไหนครับ เอาวงมาเลยไหมวงมาเลยข้อนี้แหละชัวร์ข้อนี้ไม่ใช่แล้ว m กำลังหกนะ เออสองคูณเข้าไปข้างในวงเล็บเนี่ยย้ายเข้าไปในวงเล็บเนี่ยคือเป็นการเข้าไปคูณนะไม่ใช่เข้าไปบวกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการเข้าไปบวกคือ m กำลังสามคูณอยู่กับ m กำลังสองอันนี้บวกครับก็คือ m กำลังสามบวกสองอันนี้ใช่ครับ แต่ถ้ากับ n กำลังสามนะครับแล้วก็ยกกำลังสองอย่างเงี้ยอันนี้มันความหมายคือว่ามันเท่ากับเป็นสามคูณสองนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหรือว่าเราต้องมีทฤษฎีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรานะอยู่ไม่ไม้นะครับอยู่ในไม้ไม้ของเรานะ โอเคมาต่อที่ข้อนี้นะครับก็คือว่างั้นส่วนนี้คือว่า n กำลังหนึ่งส่วนสองคูณกับสองนะครับก็คือเหลือเป็น m กำลัง หนึ่งนะครับแต่อย่าเขียนเลยนะอายเขา อ่า งั้นเราก็เลยตอบข้อข้อ A นั่นเองครับอืม ตึ้มอ่าต้องแฮชแท็กด้วย เป็นอันว่าจบนะครับกระจกไหมกระจก อ่ะมาต่อกันที่ข้อสิบสี่นะครับสิบสี่บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า สามยกกำลัง สี่ เอ เท่ากับเท่ากับเก้า ยกกำลัง สาม บี นะครับ เขาบอกว่าถ้าค่าของ a คือสองนะครับเขาบอกว่าแล้วค่าของ a คืออีหยังกูนะฮะ นี้เราก็ลองมาทำดูนะครับเรา ดูเขาบอกว่าทีนี้ก็คือสามนะครับสามเนี่ย สี่ เอ นี่เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นแกนสองยกกำลัง สอง เอ ได้นะอ่าอันนี้เปลี่ยนได้นะจ๊ะ เก้าเองก็เช่นกันครับเก้าเราสามารถเปลี่ยนให้เก้าเป็น สามยกกำลังสองนะครับแล้วก็ สาม บี อ่าอันนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ข้างบนเนี่ยขอขออนุญาตขยายนะขยายขยายนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้ข้างบนเป็นสามยกกำลัง สี่ เอ นะครับ เท่ากับอันนี้ก็คือเป็นอะไรครับเป็นสามยกกำลังเหมือนเดิมแต่ว่าเข้าไปคูณก็กลายเป็น หก บี อ่า หก บี นะครับ หก บี อ่าทีนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า a เนี่ย a เนี่ยนะคะ a นี่มันมีค่าเท่ากับสองนะจ๊ะ มันจะเกิดอีหยัง อ่ามันจะเกิดอีหยังทีนี้เออก่อนบอกครับเราสามารถดึงชุดนี้ทั้งชุดนี่ครับ ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยกลายมาเขียนใหม่ขออนุญาตนะเขียนใหม่นะ สี่ เอ เนี่ยเท่ากับ หก บี ได้ หก บี นะ หก บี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  อ่า โดยที่ a นะครับ a ของเราคือสองนะครับ a อ่า a ของเราคือสองก็คือเป็นนะครับก็คือจะกลายเป็นแปดเท่ากับ หก บี อืม งั้น b ของเราก็คือ b ก็เลยเท่ากับเป็น แปดส่วนหกนะครับ ข้อนี้คิดว่านะครับคิดว่าคิดนะคิดว่านะครับคิดว่าโจทย์น่าจะผิดครับโจทย์น่าจะถามคำว่า ถามว่าค่าของ b คืออีหยังนะไม่ได้ถามว่า a คืออะไรเพราะว่า a เขาบอกมาแล้วว่า a คือสองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ควรโจทย์น่าจะถามว่า b มากกว่าอาจจะมี หนังสือเขาอาจจะพิมพ์ผิดก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นอย่าหลงกล โอเคนะเราไปต่อนะไปต่อกันที่ข้อสิบห้าเลยนะครับสิบห้าโอ้สิบห้าหายขออภัยครับ อ่า อันนี้คือเป็นอ่าอันนี้ก็คือเป็นหนังสือนะครับแม็กของสำนักพิมพ์ของ แม็กกาวฮิลนะครับ ห้าร้อย S A T Math Questions นะครับถ้าเกิด น้องๆที่มาเรียนกับน้าเนี่ยน้าให้เล่มนี้ฟรีไปเลยนะครับเล่มหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนี้ให้ฟรีไปเลยในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะครับเพื่อที่เราจะสามารถมาเรียนด้วยกันแบบออนไลน์อย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าใครที่เรียนกับออนไลน์ก็คือว่าเรียกได้ว่าเป็นแบบ special นะ special นะครับ อธิบายแบบละเอียดจนกว่าน้องจะเข้าใจแล้วลุยไปต่อได้นะฮะ สนใจก็อย่าลืมนะฮะทักมาได้นะจ๊ะ รออยู่รออยู่ อ่ะคราวนี้ข้อสิบห้านะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าของ absolute ของลบนะครับแล้วก็กำลังลบ x ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับเก้านะครับ ค่าที่เป็นไปได้ของ x คือเอียงเขาใช้คำว่า possible values นะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็มาไล่ทำจากข้างในออกไปข้างนอกนะครับข้างในออกไปข้างนอกนะครับ อ่า ทึบ absolute นะครับลบด้วย ลบ x นะครับยกกำลังสองเท่ากับเก้านะวันนี้ขออนุญาตเขียนโจทย์ใหม่นะครับไอ้ก้อนตรงนี้ครับก้อนตรงนี้เนี่ยก้อนตรงนี้อ่า ไฮไลท์ก่อนเนาะไฮไลท์ไฮไลท์ อ่ะไอ้ตรงนี้นะครับลบ x แล้วไปยกกำลังสองนะครับพอไปลบ x แล้วยกกำลังสองปั๊บค่าที่ได้ปั๊บมันก็จะอะไรครับ มันก็จะเป็นกำลังบวกแล้วนั่นเองนะครับก็เหลือเป็นลบตรงนี้ก็คือเป็นกำลังบวกไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น x กำลังสองแล้ว แล้วถ้าเกิดเราถอดอันนี้เท่ากับเก้าครับ อันนี้ครับแล้วก็ถอดแล้วเนี่ยปรากฏว่า ถอดแอปแอปสูตรออกมาแล้วยังไงค่าตรงนี้ต้องออกมาเป็นบวกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นบ้าแล้วตรงนี้เนี่ย x เนี่ย x เองก็มีมียกกำลังสองถอดลุถอดไว้ด้วยเนี่ยนะครับ ยกกำลังสองด้วยงั้นค่าที่จุดอยู่ตรงนี้ค่าที่ที่จะเป็นไปได้ของตัวที่อยู่ตรงนี้สามารถแล้วยกกำลังสองแล้วได้เก้าเนี่ยก็เป็นได้สองตัวคือเป็น ลบสามแล้วก็บวกสามนั่นเองเป็นไปได้สองค่าครับ บังเอิญว่าข้อนี้โอ้โจทย์นี้ถือว่าโอ้โหน่าน่ากราบมากเลยน่ากราบมากเพราะว่า เออเขาให้ลบสามตัวเดียวอ่างั้นก็เลยเราก็เลยสามารถตอบไปเลยว่า a ก็คือลบสามเองเออไม่ใช่ตอบข้อ a นะว่า a คือลบสามเองนะครับอืม อ่ะถัดมามาดูข้อสิบหกนะครับสิบหกนะครับเขาบอกว่า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับบวกกับ หก เอ็กซ์ นะครับเท่ากับสิบแปดครับเขาถามว่า ถ้าเกิดว่า x ยกกำลังสอง ส่วนสองบวกกับ x เนี่ยค่ามันก็จะเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำอ่ะฮะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพยายามทำให้มันเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับโจทย์ให้ได้นั่นเองเท่ากับสิบแปด สิ่งสิ่งที่โจทย์อยากได้คือโจทย์จะได้ x ส่วนสองนั่นนะฮะ งั้นสิ่งที่เราต้องทำที่พี่ทำให้ข้างบนกับล่างแล้วมันเหมือนกันได้ก็คืออะไรครับ ก็น่าจะต้องเป็นการหารด้วยหารด้วยหกอืมหารด้วยหกนั่นเองก็หารด้วยหกก็หารด้วยหกทั้งหมดเลยพอหารด้วยหกแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราอุ้ยขออนุญาตจะลบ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  พอเราหารด้วยหกแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ x กลายเป็น x ส่วนสอง บวกตัว x เหมือนไหมเหมือนแล้วไงเหมือนแล้วไงเหมือนตรงนี้แล้วไงเห็นไหมเหมือนตรงนี้แล้วเหมือนตรงนี้แล้วเห็นไหมเหมือนกันเลยครับ งั้นสิ่งที่ถามว่าได้เอียงกู ก็คืออะไรครับก็คือ สามไงอ่าเพราะว่าสิบแปดหารด้วยหกก็คือได้สามครับคือตอบข้อ ข้อ B นะครับง่ายๆปากกามาวง ถัดมานะครับข้อ สิบเจ็ด นะครับ ข้อ สิบเจ็ด นะครับบอกว่า the sum นะครับก็คือผลบวกนะครับก็คือผลบวกของ two consecutive อ๋อมัวมัวจริง consecutive นะฮะ integer ก็คือตัวจำนวนที่มันบวกแล้วต่อเนื่องกันไปนะครับ consecutive ก็คือว่าจำนวนที่บวกก็คือจำนวนที่มันบวกต่อเนื่องกันไปก็คือในนี้ในนี้ก็ความหมายคือว่าเป็น x นะครับ แล้วก็แล้วก็ x บวกหนึ่งอุ้ยลืมเขียนหนึ่ง x บวกสองแล้วก็ x บวกสามก็คือไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆแต่อันนี้ข้อนี้ข้อนี้เขาบอกว่า the sum of two ก็คือแค่สองชุดนะครับฉะนั้นที่เหลือเราลบของ integer คือว่าบวกกันแล้วเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะว่ามีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ก็คือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า คำถามว่า what is the value of smaller integer ก็คือคำถามตัวที่เล็กกว่า ตัวที่เล็กกว่าก็คือตัวตัวนี้เองตัวที่ใหญ่กว่าคือตัวนี้ อันนี้ใหญ่นะครับ อันนี้เล็ก อ่านะฮะอ่ะเราก็ลองมาทำดูนะว่าตุ๊ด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  x นะครับ แล้วก็บวกด้วย x บวกหนึ่งนะฮะ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็คือบวกกันปกตินะ ก็คือกลายเป็น x บวก x เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นี้เป็นสมการกุ้ยกรวยนะ คืองั้น สอง เอ็กซ์ ก็เลยเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ งั้น x เดียวก็เลยเท่ากับ เท่ากับ สามสิบเจ็ดเองครับอ่ะเลยตอบข้อ สี่นี่เองนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็คือข้อ สิบแปด นะ ข้อ สิบแปด นะ เราไปกันอย่างรวดเร็วสมองไวไปได้บอกว่า สี่ เอ บี นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสี่ เขาถามว่า value ของ สอง เอ บี ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่โจทย์ถามตัวที่จะทำให้เราเนี่ยไปได้ อุ้ย ไปได้เนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องหา ต้องการหานะครับว่า สอง เอ บี เนี่ยคือเท่าไหร่เนี่ยครับ อืม อ่า นะครับ สอง เอ บี คือเท่าไหร่นะครับ อ่า งั้นก็เลยลงมาเลยครับ งั้นเขียนโจทย์ก่อนนะ สี่ เอ บี เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ งั้นก็คือตรงนี้คือทำให้มันเป็นเหลือ สอง เอ บี คือเป็น สอง วงเล็บข้างนอกนะครับ แล้วก็เป็น สอง เอ บี นะครับ อ่า เท่ากับ ยี่สิบสี่ งั้น สอง เอ บี ก็คือเอา สอง ย้ายมาหารครับ สอง เอ บี ต้องการให้เหลือ สอง เอ บี เฉยๆ ก็เลยเอา สอง มาหาร ยี่สิบสี่ งั้นเลยเหลือเป็น สิบสอง นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือว่าแล้ว สอง เอ บี เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับ สิบสอง ไง แต่ถ้าเกิดยกกำลังสองก็เหมือนกับการเอา สิบสอง มายกกำลังสองก็เป็นได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี่ก็คือตอบข้อ C นะครับ เป็นไงกระจอกไหม กระจอกกระจอกนะครับ อ่ะ มาดูข้อ สิบเก้า นะครับ มาดูข้อ สิบเก้า นะครับ เขาบอกว่าอันไหนนะครับที่ว่าเป็น expression นะครับ หรือว่าสมการของไอ้ตัวที่เป็น statement นี้เขาบอกว่า difference of two number is เจ็ดนะครับ ก็คือว่า ผลต่าง คือ เจ็ด ที่มันน้อยกว่าผลบวกของตัวนั้นนะครับ เอ่อ the difference ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น a ลบ b นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ the sum the sum นะครับ the sum ก็คือเป็น a บวก b นะครับอ่า ซึ่งเขาจะซึ่งเขาก็จะบอกว่างั้น ตัวนะครับ งั้นเราก็จะเริ่มสรุปเพราะว่า the difference ก็คือ คือ a ลบ b นะครับ คือ เจ็ด ที่น้อยกว่าผลบวกนะครับ คือ เจ็ด ที่น้อยกว่าผลบวกคือเป็น a บวก b แล้วครับน้อยกว่า เจ็ดไงอ่านะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็คือแทบจะตอบได้แล้วก็คือข้อ ข้อ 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 A นี่ครับ ข้อ A ครับ ข้อ A ข้อ A อ่ะเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือเป็นทำให้เหมือนกันนะ a ลบ b นะครับ แล้วก็ a บวก b แล้วก็ลบเจ็ดเนื่องว่าเนื่องจากเครื่องหมายลบมันอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปิดวงเล็บได้เลยนะครับ โอเค ง่ายไหม ง่าย กระจอกไหมกระจอก ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย ข้อสุดท้ายครับ สำหรับเราในวันนี้นะแบบว่าเออถ้าเกิดว่ามีเขามี integer มี a นะมีแล้วก็มี สาม เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับ สอง เอ นะครับ เพราะว่าคำถามคือว่าแล้วค่าของ สาม เอ็กซ์ ลบ a วงเล็บ สาม เอ็กซ์ ลบ a กับ สาม เอ็กซ์ บวก a ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ที่อยู่ในเทอมของ a นะครับ คุณคุณไหมคุณคุณไหมตรงนี้ครับ คุณคุณไหมตรงนี้ตรงนี้ คุณไหมคุณไหมทำให้คุณจะทำให้ดูนะ ฮะ อันนี้คือเป็นอะไรครับเป็นก็คือเป็นหน้านะครับ หน้าลบหลัง คูณอยู่กับหน้านะครับ หน้าบวกหลัง มันก็คือเท่ากับเป็น อะไรครับ หน้ากำลังสองบวกไอ้โทษหน้าลบ อ่า ต้องลบละ <laughs> หน้าลบด้วยหลังกำลังสองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ก็คืออะไรก็คือเป็นอะไรครับก็คือเป็น สาม เอ็กซ์ ครับยกกำลังสองนะครับ แล้วลบด้วย a ยกกำลังสองนั่นเอง อืมนะ เป็นไงครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียว ซึ่งไอ้ตรงนี้ของเราก็คือว่าอ่า สาม เอ็กซ์ กำลังสองคือกลายเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ลบด้วย a กำลังสอง อ่าซึ่งไอ้โจทย์ตรงนี้โจทย์ตรงนี้ของเรานะครับ โจทย์ตรงนี้ของเราเนี่ยเขาบอกว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำพยายามทำให้มันกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองเนาะนะ งั้น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองให้กลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็คือเป็นสามเนาะแล้วก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองเป็นไงเหมือนไหมเหมือนแล้ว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  อ่านะครับเหมือนแล้วก็คืองั้นตรงนี้ก็คือเอา สอง เอ เข้ามาแทน ตรงนี้อุ้ยเขียนลูกศรตรงนี้นั่นเองอ่ะ มันก็จะกลายเป็นสามครับแล้วก็ตรงนี้กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น สอง เอ นะครับ สอง เอ แล้วก็ลบ a กำลังสอง งั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น หก เอ นะ ลบด้วย a กำลังสองอ่าเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนแล้วตอบข้อแล้วข้อ D นั่นเองครับข้อ D อ่าข้อ D นี่เองโอเค ครบแล้วนะครับ ยี่สิบ ข้อสำหรับวันนี้เป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับแล้วส่วนน้องๆที่อยากจะติดตามต่อนะครับก็คือข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงข้อ สามสิบ ก็คือติดตามสามารถติดตามได้คลิปถัดไปนะครับกับน้าKorn สอนเลขนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากจะ private หรือว่าอยากจะ fast เร็วมากกว่านั้น อยากจะเก่งขึ้น อยากจะทำให้มันดีขึ้น ก็สามารถมาติดต่อเรียนกับน้าKorn ได้นะครับ กับน้าKorn สอนเลขนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณน้องๆเนี่ยที่ติดตามน้าKorn นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ กับน้าKorn สอนเลขครับ สวัสดีครับ จุกรู